ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันนะครับกับวันนี้เรามาดูพระสมเด็จบางขุนพรหมกลุ่มใหม่นะครับ ครับก่อนอื่นก็พูดถึงงานก่อนนะครับงานประกวดพระเครื่อง
ก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องก่อนนะคะของเราวันที่30พฤศจิกายนนะคะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเนาะห้องสแตมทอง
ครับ
ที่เก่าเวลาเดิมนะคะในส่วนของการก็จะมีในส่วนของอาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานอยู่แล้วนะคะงานเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าเนาะ
ครับ มีกล้อง 1000x ให้บริการฟรีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สแกนบนสารก็เป็นอาจารย์
100 บาทเหมือนเดิมค่ะ
วิสุทธ์นะครับเหมือนเดิมนะครับมี AI นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ใบเซอร์30วัน
ค่ะ
นะครับใบสวยงาม สีไม่ซีดเพราะว่าเราเป็นกระดาษอย่างดีนะครับเคลือบ
เคลือบและเคลือบแข็งให้ตัวน้ำก็ไม่เปียกแน่นอนค่ะ
อย่างดีนะครับไม่ซีดนะครับ แล้วก็รูปใบเซอร์หนังสือสามารถแก้ได้ตลอดนะครับถ้าแจ้งมาแล้วเราเช็คให้แล้วเราแก้ให้นะครับไม่มี
ใช่ค่ะ ใบเซอร์เนี่ยส่วนใหญ่อ่ะผิดรายการอ่ะเราก็จะแก้ให้
เลื่อน จะแก้ให้นะครับทุกครั้ง
อัตโนมัติไม่มีปัญหานะคะว่าถ้าพี่ๆด้านในได้รับแล้วมันมีปัญหาเรื่องการแก้ไขเนี่ยก็ติดต่อกลับมา
นะครับ เราแก้เร็วนะแก้เร็ว
แล้วเราแก้แล้วเราก็จะส่งให้วันรุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะในส่วนของใบเซอร์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนจัดส่งน่าจะเหลืออีกประมาณ10
นะครับ
คนนะคะก็รอรับหน้างานดีกว่านะคะเพราะใกล้ถึงแล้วหรือใครอยากได้เร็วก็ติดต่อมาที่เราได้นะคะ
ครับ
เราจะส่งให้
ผมแล้วกรรมการเรามีคุณภาพมีคุณวุฒินะครับ
ใช่ค่ะ
เก่งเก่งทุกคนนะครับ
เอาอย่างนั้นก็
สามารถ คุยอวดทุกคนได้เลยว่ากรรมการเราเก่งนะครับเราเก่งที่สุดแล้วนะ
กรรมการของเรานะคะตัวเด็ดๆเราก็มีหลายท่านนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะคะแบบชื่อเสียงของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เนี่ยเด่นมากนะคะในส่วนของกรรมการเด่น งานเด่นนะคะแล้วก็อาหารก็เด่นนะคะไม่เคยน้อยหน้าใครสักเรื่องหนึ่งนะคะการบริการก็เป็นที่หนึ่งนะคะของเราเนี่ยมีปัญหาในงานเนี่ยเราเคลียร์เสร็จของเราเนี่ยคือเวลาเราเป๊ะทุกอย่างนะคะไม่มียืดเยื้อนะไม่ใช่บอกว่าเลิก4
คุยได้
โมง
สั่ง 2 ทุ่ม
แล้วไป 2 ทุ่มอะไรเงี้ยเราไม่เคยทำนะคะ
พระหาย
<laughs> ว่าหายอะไรเงี้ยเราไม่มีนะในงานเรา
งานเราไม่เคยหายนะครับงานเราไม่เคย
รายงานเราตั้งเราจัดมา15 ครั้งแล้วรวมที่จัดให้กับFC หรือว่าพันธมิตรต่างๆก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องพระหายนะคะนอกจากการผิดพลาดของตัวกรรมการเองแล้วโทษคนอื่นอันนี้มีสำหรับงานของคนอื่น ที่ตัวเองทำผิดพลาดแล้วโยนนะคะมีหลายๆชมรมทำเป็น
ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้มันจะโยนให้ใครละ
พอไม่ใช่เราก็ไม่รู้จะไปโยนให้ใครที่ไหนแล้วนะเพราะว่าของเราเนี่ยชัดเจนนะคะเรามีกล้องวงจรปิดทุกจุดถึงพวกคุณไม่เห็นแต่เราตั้งแน่นอนนะคะเพราะว่าในงานเราเซฟเพราะพระของทุกคนมีความหมายนะคะมีมูลค่านะคะเราดูแลอย่างดีในงานเราไม่เคยมีปัญหา
ก็ ก็โอเคครับเรียนเชิญนะครับวันที่ 30 พฤศจิกายน
ค่ะ ใช่ค่ะ
2568 งานดีมีมาตรฐาน
ค่ะแล้ววันนี้เรามาคุยกันในส่วนของบางขุนพรหมที่เราจะนำไป
นะครับ
บางขุนพรหมชุดนี้กันจะนำมาร่วมสมทบทุน ร่วมบุญกฐินนะคะในวันที่ 12 ตุลาที่นครสวรรค์นะคะที่วัดเกรียงไกรเหนือถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะอยากร่วมบุญกับน้องกันก็เรียนเชิญนะคะเดี๋ยวกันจะขึ้นเบอร์ไว้ให้หรือไม่ติดต่อมาที่ชมรมก็ได้ เนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกายภาพเบื้องต้นเดี๋ยวกันจะส่อง 1000x ให้ดูก่อน
ครับองค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมใหม่นะครับ
อ่าฮะ
พิมพ์เจดีย์
ใช่ค่ะกลุ่มใหม่วัดใหม่อมตะรสนะคะตอนนี้
นะครับเป็น พิมพ์เจดีย์ก็เปิดกรุเมื่อปีเท่าไหร่นะ
2,500 ค่ะ
2500 นะครับก็ โอเคเห็นคราบนะครับสวยงามเลยนะครับอันนี้เป็นคราบกรุนะครับเนื้อออก แดงๆเลยตรงนี้เรามาจากได้ก็มาจากกลุ่มลำปางนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้มาจากกลุ่มลำปางค่ะกลุ่มเดียวกับที่
พระที่มาจากกลุ่มลำปางที่เคยตรวจ
เป็นกระแส
คาร์บอน14 นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะเราก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละค่ะ
เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับองค์นี้ สวยงามนะครับคราบกรุนะครับก็รอยแตกลานก็มีนะครับเนี่ยรอยแตกลานนะ
กัน
เพราะพระก็เก่านะครับกลางคืนมันก็เย็นจัดนะครับอยู่ในเจดีย์ตอนกลางวันก็ร้อนจัดและช่วง น้ำท่วมเนาะมันก็แช่น้ำอีกนะครับ
ก็จะมีคราบ ที่ผงคราบอะไรแต่ละวัดที่ฝังเข้าไปอยู่ในเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ แตกละเอียดแตกหมดแล้วนะครับ คือ บางผมเนี่ยพอเจอกลุ่มอะไรพวกนี้คราบกรุคราบอะไรมันก็ไม่ได้สวยนะครับแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่น่าศึกษา นะครับ แตกหมดแล้วนะครับในร่องในรอยนะครับในรู นะครับในรูเนี่ยก็มีพวกเกล็ดแคลไซต์อะไรหมดแล้วนะครับในปากรู นะครับ ภาพสวยงาม เป็นเอกลักษณ์นะครับ เพื่อนๆมีก็ลองนำเข้ามาประกวดได้นะครับให้ทางเรากรรมการเนี่ย มาพิจารณาดูนะครับ
ในส่วนของกรรมการที่จะเป็นคนตรวจสอบพระบางขุนพรหมเนี่ยค่ะก็ยังเป็นอาจารย์สุเทพอยู่นะคะของเรา
มาแข่งกัน
เราก็ร่วมเป็นพันธมิตรกันมาตั้งแต่เริ่มตั้งชมรมเนาะในส่วนของอาจารย์สุเทพ ก็จะเป็นคราบต่างๆคราบผุต่างๆนะคะ
สวยงามนะครับตรงนี้ก็คือสังเกตได้คือแตกรอยแตกค่อนข้างเยอะ นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วแตกเป็นชั้นๆด้วยนะอันนี้น่านี่เป็นพื้นผิวจริงๆของเขานะครับเขามีคราบกรุ เห็นขึ้นมาเลยว่างอกมาทับนะครับ เอาปิด มีคราบรอยแตก
พระบางขุนพรหมอ่ะคือแบบลักษณะเหมือนเขาอาจจะไม่ได้สวยเนียนเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังนะคะแต่เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาเนาะเพราะเขาเป็นพระฝังกุนะคะถ้าใครสนใจ พระแท้นะคะมีพุทธคุณดีนะคะก็ ร่วมทำบุญกับทางเรานะคะเราจะนำพระชุดนี้ไปเปิดเพื่อเป็น ร่วมบุญกฐิน นานๆก็จะเปิดบางขุนพรหมสักทีนึงนะคะในส่วนของเรื่องบุญกฐินเนี่ยปีนี้เปิดบางขุนพรหมเลย <laughs> รุนแรงมาก
รอยแตกแล้วนะครับ
ดูแล้วสวยคลาสสิกดูส่องดูได้ตลอดนะไม่เบื่อพระสมเด็จนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูด้านหลังเนาะอันนี้เป็นกูใหม่กูใหม่ก็จะมีตรา นะครับ เห็นเลยสี
ลงเข้าไปในเนื้อเลย
ไปในเนื้อเลยนะครับ อันนี้แตกเยอะคราบกรุเยอะ แต่สีก็ยังติด
ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อพระเลย
ซึมเข้าไปในเนื้อ นี่ตาค่อนข้างที่จะสีนะฮะ เห็นชัด
ตาบางขุนพรหมก็มีหลายสีนะคะไม่ใช่เพราะมีสีม่วงสีน้ำเงินสีแดงมีหลายสีมากแต่ที่เราเห็นกันทั่วๆไปอาจจะเป็นสี น้ำเงินกับสีเขียว สีแดงอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นแต่เดี๋ยวแต่กันมีแต่เดี๋ยวถ้าวันไหนกันไม่ลืมกันจะนำมาให้ดูนะคะว่าสีแดงเขาเป็นยังไง
ข้างหลังก็ยังเป็นรอยแตก
อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะในส่วนของกายภาพในส่วนของบางขุนพรหม กุใหม่วัดอมตะรสนะคะมันก็มีทั้งกุเก่าและกุใหม่นะคะของน้องกันเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยยกเว้นตาไม่เท่านั้นเองเพราะว่าบางส่วนเนี่ยตามันไม่ชัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยกันก็ไม่เห็นบ้างอะไรเงี้ยกันก็จะคัดเอามาเป็นกุเก่า นะคะแต่ส่วนใหญ่กุใหม่กับกุเก่าก็เปิดพร้อมกันปั๊มทันไม่ทันก็คือวันนั้นแล้วก็ขึ้นไปลำปางเลยอะไรอย่างเงี้ยกันก็จะได้มาส่วนหนึ่งแต่รอบนี้กันจะเปิดร่วมบุญนะคะส่วนในส่วนของทำบุญกฐินวันที่12 ตุลานะคะที่วัดเกรียงไกรเหนือถ้าพี่ๆท่านใดสนใจพระ กุบางขุนพรหมนะคะก็ติดต่อมาที่น้องกันได้นะช่วงนี้ช่วงกฐินนะน้องกันอาจจะปล่อยพระถูก แต่ถ้าหลังกฐินไปแล้วราคาเหมือนเดิมนะคะ 15,000
อืม หรือจะโทรติดต่อมาสอบถามเรื่อง อื่นๆก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะกันมีพระทุกประเภทนะถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็ติดต่อมาคุยกันอย่างอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองหลวงแล้วก็พระรอดหลวงปู่สุขแล้วก็สมเด็จสายวังกันก็มีเฉพาะในส่วนของสมเด็จลงรักปิดทองแล้วก็สมเด็จบุทองคำนะคะถ้ายังไงก็ถ้าสนใจอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาทางเราราคาแต่ละองค์ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่กันจะนำเงินทั้งหมดที่ได้นะคะไปทำบุญกฐินไปร่วมบุญกฐินไปร่วมสร้าง
อยากคุยเรื่องอะไร
อุโบสถสร้างไม่ใช่สร้างอุโบสถซ่อมแซมศาลาวัดนะคะที่ตอนนี้ฝนตกแล้วน้ำมันท่วม น้ำมันลงหลังคาหมดอะไรอย่างเงี้ยกันก็จะนำเงินส่วนนี้ไปซ่อมวัดนะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญกับทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะก็เรียนเชิญได้เลยค่ะแล้วถ้ายังไงก็เดี๋ยวกันจะลงเบอร์โทรให้นะคะก็ติดต่อทางเราได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้นะคะแล้วเราเจอกันวันที่30พฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
อย่าไปปิดงานนะครับอย่าไปปิดงานนะ งานดี
<laughs> คืองานเราเนี่ยอีก2 เดือน3 เดือน นะแล้วเราไปเจอกันอย่าเพิ่งรีบไปงานอื่นนะคะเก็บของไว้งานเรานะเดี๋ยวน้องกันเหงา
นะครับไปงานหน้าต่อ
<laughs> แล้วเราเจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ